Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง ลูกแพะ3ตัวกำลังตั้งแคมป์กัน แพะนักกีฬาแพะอัจฉริยะและแพะสไตลิสต์
มีความสุขจัง มันเป็นวันที่ดี สายลมดี แสงแดดและน้ำใสเป็นประกาย บนเกาะนั้นมีสตรอเบอรี่รสหวานแสนอร่อยอยู่ด้วย ฉันจะไปที่นั่นเพื่อเก็บมาเป็นมื้อเช้า
เธอจะเก็บทั้งหมดให้พอด้วยตัวคนเดียวมันจะไหวเหรอฮะ
ต้องไหวสิ
แต่ ฉันว่ามันไม่น่าจะไหวนะ
ต้องไหวแน่
งั้นพนันกันดีไหมล่ะฮะ
ตกลงพนันอะไรดีล่ะ
เราอะขึ้นไปเกาะด้วยกันหมดเลยและคนที่เก็บสตรอเบอรี่ได้มากสุดก็จะเป็นคนชนะ
รางวัลคืออะไรเหรอ
หืมโอ้ฮะ
ขอคิดหน่อยอ๋อคิดออกแล้วคนชนะเอาไข่ของฉันไปเลย
อ่า
อะ มีคนพูดว่าไข่งั้นเหรอ
ตามนั้นแล้วกันนะคนที่เก็บสตรอเบอรี่ได้มากที่สุดจะได้ไข่ไปอ่ะ
เดี๋ยวนะอัจฉริยะกับฉันจะจับคู่กันส่วนนักกีฬาเธอก็เก็บคนเดียว
เจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูเด็กน้อยดูเหมือนว่าฉันจะช่วยพวกเธอแก้ปัญหาได้
เนอะ นายมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้ก็แค่เดินผ่านมาน่ะนะเอาเป็นว่าเธอสองคนสู้กับนักกีฬาและฉันไหมล่ะผู้ชนะจะได้ไข่ทั้งหมดไปอ่ะ
พวกเธอว่าไงอ่ะ
ได้ก็ยุติธรรมดี
งั้นก็เริ่มแข่งกันเลยนะ <laughs>
ฮะ ย่า
เหล่าลูกแพะและหมาป่าลงเรือแคนูและเริ่มพายออกไป ลูกแพะทำเต็มแรงกำลังแต่เจ้าหมาป่า
หมาป่านายทำอะไรอ่ะ
ก็ช่วยเธอชนะการแข่งไงล่ะ
เลิกเล่นได้แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ดูสิพวกเขานำเราไปแล้ว
มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะต้องเป็นของฉัน
แพะนักกีฬาพายมาถึงที่เกาะ เธอมองกลับไปหาว่าพี่น้องอยู่ที่ไหน และเห็นว่าพวกเขากำลังปีนก้อนหินอยู่
ไปเถอะไปเก็บสตรอเบอรี่กัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่เธอจะไปไหนสตรอเบอรี่อยู่ทางนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยกลับมา
แพะนักกีฬารีบกลับไปที่ทะเลสาบและช่วยพี่น้องของเธอ
ลงมา โอ้ย
รอดแล้ว
ฉันขอโทษนะฉันไม่คิดว่าหมาป่าจะทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ความผิดเธอนะน้องสาวอย่าเสียใจไปเลย
อ้าวเราชนะเราชนะ 1-0 คะแนน ไข่ฉันอยู่ไหน
นายชนะเพราะนายขี้โกงแบบนั้นน่ะไม่นับ
อยากได้ไข่ไปทำไมในเมื่อที่นี่มีสตรอเบอรี่เยอะแยะเลยอ่ะ
ทำไมเหรอเพราะฉันจะกินมันไง
ฮะจะกินงั้นเหรอฮะ
อยากได้ไข่ก็เอาไปเลย
ฮะ เฮ้ย นี่มัน ของเล่นเนี่ย ฉันกินไม่ได้ เธอหลอกฉัน ฉันหิวนะ <laughs> เอ้ยอย่ามาคุยกับฉันอีกล่ะ ฉันไม่ชอบสตรอเบอรี่ด้วยซ้ำไป
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักกีฬาออกไปตั้งแคมป์บนภูเขา เธออยากปีนเขาให้สูงกว่าปกติ อากาศดีเหมาะแก่การปีนเขา แพะนักกีฬาเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาพร้อมแล้ว เธอรู้ว่าได้เวลาเริ่มกิจกรรมของเธอแล้ว เมื่อแพะนักกีฬาเริ่มปีนเขา เธอไม่รู้ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งมองดูอยู่ห่างๆ
เจ้าตัวแสบน้อย กล้าดียังไงถึงได้ปีนสูงกว่าคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันจะปีนให้เร็วกว่านายให้ดูเอาละแล้วเมื่อฉันขึ้นถึงยอดฉันจะปักธงฉันตรงนั้น เฮ้เธอเฮ้เฮ้แม่หนู เธอคิดว่าเธอปีนได้สูงกว่าคนอื่นเขายังงั้นเหรอ
หมาป่านายไปทำอะไรที่นี่ ลงไปเลยนะเดี๋ยวนายตกเขาอะใส่รองเท้าแตะปีนเขาไม่ได้หรอกนะอย่าทำ
<laughs> นี่อย่าโง่ไปเลยถ้าเธอปีนได้ฉันก็ปีนได้
หมาป่าเริ่มปีนเขา มันไม่สนใจคำแนะนำแม้แต่น้อย มันไม่ได้ใส่รองเท้าที่เหมาะสำหรับการปีนเขา
นี่มันง่ายจะตายไปไม่เห็นเหรอฉันก็ทำได้เหมือนกัน
นี่หมาป่าถึงนายจะชั่วร้ายและประหลาดแต่ฉันก็ไม่อยากให้นายเจ็บฟังฉันให้ดี ถ้านายไม่ใช่นักกีฬาอย่างฉันน่ะ
บลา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 ฉันไม่ได้ยินหรอก
หมาป่าคิดว่าถ้าจะมีใครขึ้นไปถึงยอดเขาก็ควรจะเป็นมัน มันกระตือรือร้นที่จะปีนให้ถึงยอดเขาโดยที่ไม่ระวังตัวมันก้าวเท้าพลาดแล้วเริ่มตกลงไป แพะนักกีฬาตอบโต้อย่างรวดเร็วและจับเชือกไว้ก่อนมันจะหลุด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยแพะนักกีฬา
ฉันจับเชือกไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะหมาป่าปีนขึ้นมาฉันจะดึงนายเอง
โอเคเด้อโอเค ดึงฉันเลยดึงฉันขึ้นไปฉันกลัว
ฮะ ระวังนะยอดเขามันแคบมากๆและนายอาจจะตกได้
<laughs> เจ้าโง่เอ้ยฉันทำได้แล้วฉันขึ้นมาถึงยอดเขาก่อนทุกๆคนเลยยาฮูเย่
แพะนักกีฬาปีนถึงยอดเขาและปักธงของเธอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ่ะอุ๊ย รองเท้าแตะคู่โปรดฉันตกลงไปแล้ว ไม่นะ
นายพลาดอีกแล้วนะเจ้าหมาป่า ไม่เคยเรียนรู้เลยอะ รอฉันก่อนนะ ฉันช่วยนายเอง
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ